เพื่อนๆบอกกันว่าคุกตีหาในเดลีนั้นปลอดภัยสำหรับผู้หญิงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักโทษหญิงภายในคุกนั้นมีใครบ้างที่รู้ผู้คุมคุกใช้เวลากลางคืนกับนักโทษหญิงละเมิดพวกเธอแต่ไม่มีนักโทษคนไหนกล้าส่งเสียงประท้วงเพื่อนๆวันหนึ่งผู้กำกับการตำรวจหญิงปลอมตัวเป็นนักโทษเข้าไปตรวจสอบคุกนั้นแต่ผู้คุมก็ทำพฤติกรรมผิดๆกับเธอเช่นกันสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาเมื่อคุณได้ฟังแล้วตาจะค้างไปเลยเพื่อนๆเราจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ละเอียดถ้าอยากรู้จริงๆอยู่กับวิดีโอจนจบอย่าปิดกลางคันและอย่าสคิป เด็ดขาดมิฉะนั้นคุณจะพลาดความจริงสำคัญและถ้าคุณเพิ่งมาช่องเรากรุณากดไลค์วิดีโอแล้วกดติดตามช่องด้วยนะเอาละไม่รอช้าเริ่มวิดีโอกันเลย เพื่อนๆเมืองหลวงของอินเดียเดลีเมืองที่ภายนอกดูสวยงามและสงบแต่ข้างในอันตรายยิ่งนักบอกกันว่าเดลีคือเมืองที่ไม่เคยหลับเพื่อนๆในเมืองเดลีนั้นมีผู้กำกับการตำรวจหญิงชื่อชิวานีถากูดำรงตำแหน่งอยู่ภายนอกเธอดูสวยอ่อนโยนนุ่มนวลแต่ข้างในใจแข็งราวหินอันตรายสุดๆอาชญากรทุกคนสั่นเทาเมื่อได้ยินชื่อชิวานีถากูเพราะนิสัยเธอเป็นแบบนั้นบอกกันว่าแม้คนที่ไม่ใช่อาชญากรถ้าได้ยินชื่อเธอก็ยอมรับผิดเพราะความกลัวเพื่อนๆชิวานีถากูมาจากหมู่บ้านเล็กๆตาเต็มไปด้วยความฝันใหญ่และเธอก็ทำฝันนั้นสำเร็จ เพื่อนๆชิวานีถากูคือผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเสมอชิวานีถากูไม่เคยทำให้ยุติธรรมกับใครเธอช่วยเหลือทุกคนสนับสนุนคนอ่อนแอแต่ใครจะรู้คืนหนึ่งในชีวิตชิวานีถากูจะมาถึงและทำลายชีวิตเธอเพื่อนๆวันหนึ่งผู้กำกับการตำรวจหญิงนั่งดื่มชาในห้องทำงานอ่านพาดหัวหนังสือพิมพ์ขณะนั้นตำรวจชื่อรามูเดินเข้ามาและบอกข่าวที่ทำให้ขาของผู้กำกับการตำรวจหญิงสั่นคลอนที่จริงรามูคือตำรวจทำอาหารในคุกติหารหญิงเขาบอกผู้กำกับการตำรวจหญิงว่าท่านในคุกเราไม่มีอะไรปกติเลยผู้กำกับการตำรวจหญิงถามว่าระ ฮามูเธออยากพูดอะไรพูดให้ชัดว่าอะไรไม่ปกติรามูบอกว่าท่านคุกติหารหญิงของเราผู้หญิงไม่ปลอดภัยพวกเธอถูกเอาเปรียบถูกละเมิดผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่ารามูเธอพูดอะไรรู้ตัวอยู่ใช่ไหมว่าเธอพูดอะไรรามูบอกว่าใช่ท่านผมรู้ว่าผมพูดอะไรนี่คือความจริงล้วนๆผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าบอกรามูใครคือคนที่ละเมิดผู้หญิงทำไม่ดีกับพวกเธอรามูบอกว่าท่านคือตำรวจพวกนั้นเองที่ตอนกลางวันทำงานดูแลคุกทั้งหมดแต่ตอนกลางคืนทำพฤติกรรมผิดกับนักโทษผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่ารามูเธอรู้ไหมว่าเธอกำลังกล่าวหาใหญ่ แค่ไหนเธอมีหลักฐานไหมรามูบอกว่าไม่ท่าน ผมเห็นกับตาตัวเองเชื่อผมเถอะถ้าผมพูดกับตำรวจพวกนั้นพวกเขาคงทำกับผมเหมือนที่ทำกับนักโทษผมเลยไม่มีส่งเสียงประท้วง ดังนั้นท่านผมเลยมาบอกคุณท่านก็โกรธจัดเพราะผู้กำกับการตำรวจหญิงไม่ชอบเลยที่ใครทำไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงและผมบอกไปแล้วว่าชิวานีถากูคือผู้หญิงที่พร้อมต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเสมอชิวานีถากูหรือผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกรามูว่ารามูขอบคุณมากที่นำข่าวนี้มาแต่รามูบอกหน่อยเมื่อสัปดาห์ก่อนฉันไปคุกนั้นทำไมไม่มีผู้หญิงคนไหนบอกฉันรามูบอกว่าท่านตำรวจที่นั่นขู่เข็นนักโทษทุกคนบอกว่าถ้าเปิดปากพูดกับเราเธอจะไม่รอดเราจะทำชั่วกับเธอจนเธอคิดไม่ถึงตำรวจขู่ผู้หญิงแบบนี้ผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่ารามูขอบคุณมากที่กล้าพูดฉันจะขอรางวัลจากรัฐบาลให้เธอแน่แต่ก่อนอื่นบอกฉันว่าพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่รามูบอกว่าท่านเมื่อตำรวจทำงานเหนื่อยทั้งวันตอนกลางคืนพวกเขาไปที่ห้องขังหญิงที่นักโทษหญิงกำลังรับโทษผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าไม่เป็นไรรามูไปเถอะและคอยรายงานข่าวให้ฉันฉันจะไปตรวจคุกเย็นนี้เลยในหัวชิวานีถากูคิดอยู่ว่าทอ ทำไมต้องเป็นผู้หญิงเสมอที่ถูกแบบนี้ทำไมผู้หญิงต้องยอมทุกครั้งเพื่อนๆบอกว่า ชีวิตผู้หญิงยากลำบากถ้าผู้หญิงทำผิดสังคมทั้งหมดต่อต้านไม่มีใครช่วยแต่เธอก็เป็นผู้หญิงต้องการการสนับสนุนและผู้หญิงเท่านั้นที่เข้าใจผู้หญิงผู้กำกับการตำรวจหญิงเข้าใจความเจ็บปวดของพวกเธอจึงไปคุกบ่อยๆเย็นวันนั้นผู้กำกับการตำรวจหญิงไปตรวจคุกเมื่อดูภายนอกทุกอย่างดูดีแต่กลางคืนในคุกเกิดอะไรมีแต่นักโทษหญิงที่นั่นที่รู้ผู้กำกับการตำรวจหญิงถามทุกคนพูดกับนักโทษทุกคนแต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่ส่งสัญญาณหรือพยายามบอกผู้กำกับการตำรวจหญิงเข้าใจแล้วว่าพวกนี้จะไม่เปิดปากง่ายๆเพื่อ นอนวันถัดมาผู้กำกับการตำรวจหญิงนั่งในห้องทำงานคิดว่าจะเปิดโปงเรื่องนี้ยังไงจะลากตำรวจที่ละเมิดผู้หญิงออกมายังไงผู้กำกับการตำรวจหญิงคิดว่าถ้าจะเปิดโปงฉันต้องปลอมเป็นนักโทษเข้าไปคืนนี้เลยเพื่อนๆคืนนั้นมาถึงแล้วคืนที่ทำลายชีวิตผู้กำกับการตำรวจหญิงแต่ผู้กำกับการตำรวจหญิงต่อสู้และชนะยังไงผมจะเล่าต่อในวิดีโอเพื่อนๆวันที่สิบแปดมีนาคมวันพฤหัสเวลาตีสองตำรวจบางคนนอนหลับขณะปฏิบัติหน้าที่บางคนเฝ้ายามบางคนสนุกกับผู้หญิงและเอาเปรียบพวกเธอผู้กำกับการตำรวจหญิงสวมเสื้อผ้านักโทษเข้าคุกตีหารหญิงแอร์ ต่อเธอไม่รู้ว่าจะออกมาชีวิตหรือไม่เพราะบอกว่าคุกคือที่ที่ฆ่ากันก็ยกโทษถ้านักโทษฆ่านักโทษก็ยกโทษถ้าตำรวจฆ่านักโทษก็ยกโทษเพื่อนๆตีสองชิวานีถากูสวมเสื้อนักโทษเข้าไปในคุกก่อนและไปยังพื้นที่ที่ผู้หญิงถูกขังนอกห้องขังมีตำรวจบางคนนั่งบางคนบังคับผู้หญิงเต้นบางคนให้ผู้หญิงนวดเท้าบางตำรวจทำพฤติกรรมผิดกับผู้หญิงเมื่อผู้กำกับการตำรวจหญิงเห็นขาของเธอก็สั่นผู้กำกับการตำรวจหญิงรู้ว่าถ้าเข้าไปต้องมีหลักฐานเพื่อความยุติธรรมมิฉะนั้นเธอเองอาจติดคุกเมื่อเข้าไปคืนนั้นผู้กำกับการตำรวจหญิงติดกล้องละ และไมเล็กที่ปกเสื้อทันทีที่ไปตำรวจคนหนึ่งเดินมาหาบอกว่าเธอเป็นใครฉันไม่เคยเห็นเธอที่นี่ชื่ออะไรผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าท่านฉันเพิ่งมาถึงเช้านี้ตำรวจคนหนึ่งถามว่าเธอทำผิดอะไรผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าท่านฉันถูกกล่าวหาขโมยแต่ฉันไม่ได้ทำสองสามตำรวจนั่งอยู่ที่นั่นบอกว่าทุกคนพูดแบบนี้ชื่อเธออะไรผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกชื่อรุกมณีชื่อแปลกมากตำรวจทุกคนหัวเราะดังเริ่มล้อบอกว่าโอ้ชื่ออะไรแบบนี้มานวดเท้าให้ฉันเท้าฉันปวดมากผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าท่านฉันมาที่นี่เพื่อรับ โทษและยังไม่พิสูจน์ว่าฉันผิดทำไมฉันต้องนวดเท้าให้ท่านสองสารวัตรบอกว่าอย่าถามตอบมากทำตามที่บอสสั่งมิฉะนั้นจะพาไปห้องขังที่เธอออกไม่ได้ผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรฉันไม่มาที่นี่เพื่อนวดเท้าตำรวจฉันมารับโทษถูกกล่าวหาเท็จปล่อยฉันฉันไม่นวดเท้าผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกว่าลูกทำตามที่พวกเขาบอกมิฉะนั้นพวกเขาจะทำให้เธออับอายทำร้ายเธอผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าทำไมคุณกลัวพวกเขาผู้หญิงนั้นบอกว่าลูกเราต้องกลัวและอยู่เพราะที่นี่พวกเขาคือราชาเราต้องทำตามที่พวกเขาบอกผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าทำไมคุณไม่เคยส่งเสียงประท้วงขณะนั้นสารวัตรมาจับมือผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่ามาถามตอบมากนักฉันจะพาไปสถานการณ์ที่เธอออกไม่ได้ผู้กำกับการตำรวจหญิงเข้าใจแล้วว่าถ้าจะเปิดโปงต้องไปกับสารวัตรนี้สองสารวัตรพาผู้กำกับการตำรวจหญิงไปห้องขังรอบๆไม่มีใครมีแค่ชิวานีถากูกับสองสารวัตรสารวัตรบอกว่าบอกสิชื่อเธออะไรมาที่นี่ทำไมถามตอบมากความร้อนขึ้นหัวหรือสารวัตรคนหนึ่งบอกอีกคนว่าเด็กสาวสมัยนี้คิดว่าตัวฉลาดไม่รู้ว่าถ้าเราตำรวจเป็นเพื่อนดีได้ก็เป็นศัตรูร้ายได้ผู้กำกับการต่อ รวจหญิงบอกว่าท่านทั้งสองพาฉันมาที่นี่ทำไมฉันพูดผิดอะไรสองสารวัตรบอกว่านั่งเงียบเงียบครึ่งชั่วโมงบอสมันจะจัดการความหยิ่งของเธอ ขณะนั้นสมองผู้กำกับการตำรวจหญิงทำงานและเธอบอกความจริงกับสองสารวัตรแต่ทำไมบอกผมจะบอกเหตุผลสองสารวัตรนี้เพิ่งย้ายมาหนึ่งเดือนและรักงานมากแต่ระบบทำให้พวกเขากลายเป็นแบบนี้ระบบสร้างพวกเขาเมื่อในห้องขังมีแค่สองสารวัตรกับผู้กำกับการตำรวจหญิงผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าชื่อพวกนายอะไรสารวัตรคนหนึ่งบอกชื่อกุนันอีกคนบอกอภิเษกผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าพวกนายรู้จักฉันไหม ฉันเป็นใครสองคนบอกว่าเราไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอพูดมากเกินเดี๋ยวบอสมาจะจัดการความหยิ่งของเธอผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าฉันคือผู้กำกับการตำรวจเขตหนึ่งในเดลีและบอกพวกนายเพราะพวกนายต้องช่วยฉันสองสารวัตรไม่เชื่อหัวเราะล้อบอกว่าโอ้เธอเป็นผู้กำกับการตำรวจเราก็เป็นนายกนี่นเรนทราโมดีฉันราหุลคันทีล้อผู้กำกับการตำรวจหญิงผู้กำกับการตำรวจหญิงโกรธบอกว่าพวกนายลืมไปว่ากำลังหยาบคายกับใครพวกนายจะเสียงานตลอดการช่วยฉันมิฉะนั้นชีวิตพวกนายจะจบในคุกสองตำรวจกลัวเพราะผู้กำกับการตำรวจหญิงพูดด้วย ยะความมั่นใจผู้กำกับการตำรวจหญิงหยิบกาดจากกระเป๋าแสดงให้สองสารวัตรดูสองคนสั่นเทาคุกเข่าขอโทษบอกว่าท่านขอโทษที่ไม่รู้จักท่านเราผิดใหญ่ผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าฉันยกโทษเงื่อนไขเดียวถ้าพวกนายช่วยฉันสองคนบอกว่าใช่ท่าน เราจะทำตามที่ท่านสั่งเราพร้อมช่วยผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าบอกฉันทุกคืนในคุกนี้เกิดอะไรกับนักโทษหญิงสองสารวัตรเล่าทุกอย่างที่รามูเล่าให้ผู้กำกับการตำรวจหญิงฟังผู้กำกับการตำรวจหญิงเชื่อแล้วว่านี่คือความจริงรามูพูดจริงผู้กำกับการตำรวจหญิงให้กล้องลับและไม่กับสองสารวัตรบอกว่าฉันมีกล้องลับและมาอยู่แล้วแต่เอานี่ไปจับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนำมาให้ฉันสองสารวัตรกลัวมากผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าอย่ากลัวฉันอยู่กับพวกนายฉันรู้จักพวกนายดีเพิ่งย้ายมาสัปดาห์ก่อนสองคนถา มาว่าท่านรู้จักเรายังไงผู้กำกับการตำรวจหญิงเห็นชื่อพวกเขาแล้วและบอกเรื่องพ่อแม่พวกเขานิดหน่อยสองสารวัตรเชื่อผู้กำกับการตำรวจหญิงและผู้กำกับการตำรวจหญิงให้กำลังใจพวกเขาจากนั้นผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าเอาอย่างนี้พาฉันไปหาบอสพวกนายเองสองสารวัตรบอกว่าไม่ท่านไปที่นั่นอันตรายมากถ้าไปแล้วออกยากผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าพวกนายอย่าห่วงฉันจัดการได้พาไปและพวกนายอย่าพูดกับฉันด้วยความกลัวเหมือนก่อนพูดแบบเดิมและอย่ากลัวหน้าเขามิฉะนั้นเขาจะสงสัยซ่อนกล้องดีๆและถ้าผู้คุมบอกให้ไปไปเลยโดยไม่ พูดแล้วไปหาตำรวจที่กำลังทำเรื่องนั้นสองสารวัตรเข้าใจแล้วและพาผู้กำกับการตำรวจหญิงไปหาผู้คุมสองสารวัตรพาไปส่วนคุกที่ห้ามนักโทษทั่วไปที่นั่นคือห้องผู้คุมรันจิตเกียดัฟห้องหรูหราภาพติดผนังขวดเหล้าบนโต๊ะโซฟาบายมุมหนึ่งโลกต่างหากในคุกสองสารวัตรพาไปแล้วบอกผู้คุมว่าท่านคนใหม่มาและพูดมากบอกให้นวดเท้าแต่ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่คนรับใช้มาที่นี่เพื่อรับโทษผู้คุมฟังแล้วบอกมาเลยราชินีรันจิตนั่งเก้าอี้บอกว่าชื่ออะไรบอกว่ารุกมณีชื่อดีแต่จากนี้ชื่อเธอคือที่ฉันเรียกตาเขาเต็มไปด้วยความโลภผู้ มั่มกับการตำรวจหญิงก้มตาแต่ข้างในเส้นเลือดตึงกล้องยังทำงานไม่บันทึกทุกอย่างรันจิตก้าวมาดึงผ้าคลุมเธอแต่ผู้กำกับการตำรวจหญิงสะบัดถอยบอกด้วยเสียงสั่นว่ากลัวเหรอรันจิตหัวเราะบอกว่านี่แค่เริ่มต้นที่นี่ไม่ต้องกลัวต้องชินจากนั้นผู้คุมบอกสองสารวัตรให้ไปบอกว่าไปเถอะฉันจัดการมันเองไม่ต้องทำงานแล้วสองสารวัตรทำตามที่ผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกออกไปเงียบๆและถือกล้องไปที่กลุ่มตำรวจที่กำลังละเมิดนักโทษหญิงและบันทึกทุกอย่างข้างนี้ผู้คุมพยายามดึงผู้กำกับการตำรวจหญิงที่ปลอมเป็นนักโทษมาใกล้บอ หางทีพูดหวานบางทีบังคับบางทีขู่แต่ผู้กำกับการตำรวจหญิงยอมโน้มตัวกลัวร้องไห้เพื่อให้เป้าหมายใกล้เข้ามาผู้คุมบอกว่าวันนี้ไม่มีข้ออ้างราชินีวันนี้เธอเป็นของฉันไม่ว่าเธอจะกรี๊ดหรือตายเงียบผู้กำกับการตำรวจหญิงถอยสองก้าวด้วยความกลัวบอกว่าฉันพร้อมรับใช้ท่านขอแค่เมตตาหน่อยรันจิตปิดประตูตอนนี้ไม่มีคนที่สามกล้องที่ผู้กำกับการตำรวจหญิงติดบันทึกทุกอย่างผู้กำกับการตำรวจหญิงล่อผู้คุมด้วยคำพูดเพื่อให้ได้หลักฐานแน่นหนาและผู้คุมพยายามแตะต้องแต่ผู้กำกับการตำรวจหญิงไม่ยอมให้ใกล้ผู้คุมบอกว่า ราชินีกลัวทำไมกลัวแล้วยิ่งลำบากทำตามฉันสิฉันทำลายชีวิตนักโทษมามากเธออะไร จากนั้นในการพูดคุยผู้คุมเล่าความชั่วทั้งหมดของตัวเองซึ่งกล้องจับได้ หลังจากนั้นผู้กำกับการตำรวจหญิงคิดว่าพอมีหลักฐานแล้วต้องออกไปผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกว่าท่านวันนี้ฉันกลัวมากพรุ่งนี้ฉันจะมาด้วยตัวเองผู้คุมหัวเราะบอกว่าดีๆไปเถอะวันนี้ปล่อยพรุ่งนี้มาด้วยตัวเองทันทีที่ได้ยินผู้กำกับการตำรวจหญิงออกจากห้องข้างนั้นสองสารวัตรบันทึกทุกอย่างแล้วนำมาให้ผู้กำกับการตำรวจหญิงและผู้กำกับการตำรวจหญิงออกจากคุกทัน ทีเมื่อสองสารวัตรกลับไปกลุ่มตำรวจสองเจ้าหน้าที่ถามว่าเองมาทำไมที่นี่ผู้หญิงที่พูดมากหายไปไหนฉันอยากถามตอบกับมันคนเดียวแต่สองสารวัตรไม่กล้าเปิดปากเพราะผู้กำกับการตำรวจหญิงบอกอภิเษกกับกุนันว่าถ้าบอกตำรวจว่าฉันเป็นผู้กำกับการตำรวจและปลอมเป็นนักโทษฉันจะทำกับพวกนายเหมือนที่ทำกับพวกเขาสองสารวัตรสัญญากับผู้กำกับการตำรวจหญิงว่าท่านเราสัญญาเราจะไม่บอกเราจะนั่งเงียบๆสองสารวัตรบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าท่านเราส่งผู้หญิงนั้นไปหาบอสใหญ่แล้วมันพูดมากบอสใหญ่จะจัดการความหยิ่งลืมไปเถอะสิ่งที่จะ เกิดขึ้นที่นั่นคุณเห็นคุณฟังจะตกใจผู้กำกับการตำรวจหญิงออกจากคุกคืนนั้นเช้าถัดมาผู้กำกับการตำรวจหญิงนำหลักฐานทั้งหมดไปสำนักงานตำรวจใหญ่แสดงวิดีโอให้เจ้าหน้าที่จากนั้นผู้กำกับการตำรวจหญิงกับตำรวจทุกคนไปคุกและไล่ตำรวจทุกคนออกจากงานตลอดการตำรวจทั้งกองทัพชมผู้กำกับการตำรวจหญิงนักโทษหญิงทุกคนประสานมือขอบคุณบอกว่าท่านผู้กำกับการตำรวจขอบคุณมากที่ช่วยเราจากนรกนี้เราลำบากมากพูดไม่ได้ไม่มีใครฟังเมื่อพยายามส่งเสียงก็ถูกปิดปากถูกทรมานเจ้าหน้าที่ตำรวจใหญ่ก็ชมผู้กำกับการตำรวจหญิงตำรวจทุกคนทะ อูกลงโทษและเสียงานตลอดกาลเพราะอาชญากรรมที่ตำรวจทำไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพื่อนๆแบบนี้ผู้กำกับการตำรวจหญิงเปิดโปงเหตุการณ์นี้วิดีโอนี้ทุกคนชอบไหมถ้าชอบกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องเราเจอกันวิดีโอหน้าจนกว่าจะถึงตอนนั้นสุขภาพดีๆปลอดภัยนะขอบคุณใจหินใจ